โอ้คือ ก็เห่าเด้อมื้อนี้
โอ้
เห่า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 
หมู่บ้านนะ
จังซี่แน่เว้ย หมู่บ้านนี่มันหม้อตายมันสิเป็น หมกหม้อตั้งหมู่บ้านแล้ว <laughs> อ๋อ
โอ้มันนี่หาวยอมรับ น่ะดินฟังฟัง
อ่า เห่าขนาดเลย มันก็ตายได้บาทนี่
ครับปล่อย
จับไว้เข่งนะ
สามสี่ อ๋อบ่มีผู้ บ่มีผู้เปลี่ยนเด้อมื้อนี้ <laughs> บ่มีผู้เปลี่ยน อ๋อ มือที่สองแล้วครับมื้อนี้มือที่สอง อ่า หมู่บ้านนี่ก็ หมู่บ้านนี่ก็ ตันหนึ่ง มื้อนี้ก็สิตัน หมู่บ้านกลัวเนี่ย <laughs> โอ้ วันนั้น นอกน้ำแล้วเนาะ อ๋อ
เดินหน้ามาหน่อยเดินเข่งเดินหน้ามาหน่อย ใส่
ไปอีก
สามแปด
สามแปด สามแปด วันที่สองแล้วลงสองตันพ่อ กินบ่กินว่ากันไหม บ่กินหน่อยมันก็ต้องกินหลายล่ะ
สมควรของวานนี่วานนี่ตายจ่อยแล้ว
เอิ้งมื้อนี้บ่ถอดเสื้อ <laughs> ถอดเสื้อมาตาย <laughs>
เอาเอา
อืม
สามหก
สามหก
สามหก อ๋อมาสองคัน นี่คันหนึ่งอีกคันหนึ่งอยู่พี่อ่า รอค่อยอยู่นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งเป็นไงคันนี้ โอ้ เบิ่งบ่ได้ปิดดีให้ สามแปด พรุ่งนี้ก็จะไป จั่วปลาจีนลองดู หนองปิง ของอาจารย์แขก ไปเล่นปลาจีนลองเบิ่งครับ มือฮื้อไปของปลารวย บ้านแดงน้อยที อะไรเดี๋ยว
ไป
สามสี่ ไอ้กบตะอ่อนเอาเงี้ยอย่างปลาก็กินดีเถอะ
นะ ฟังธรรมดาส่งเชื้อ
เด้อ บอกลูกน้องไงเด้อ
นะ
บอกอีนายเอกนะ นายเอกไปนั่งเหงาอยู่เสมอ <laughs>
มะลินมแมว เรื่องจริงเรื่องจริงนะ แต่มาอยู่ที่วิธีการตก
จับเลยจับเลย สามเจ็ด
สามเจ็ด
ใหญ่อะ
ถ้าปลาบึกปลาเก่าไม่กินก็เอา
อ่า
ปลาพวกนี้แหละเล่นปลาใหญ่ไปเลย
โอ้โห
อ่า <laughs>
ปลากินแต่ไม่ได้รางวัล ปลากินแต่ไม่ได้รางวัล ไม่กี่โลซื้อมากี่โล
อ๋อกิโลนี่
ห้าโลครึ่ง
โอ้ยถ้าป่าสบายเก่าก็เหลือหลายอยู่แต่ว่าก็สิลงอยู่ครับ สิลงอีกอยู่
เดี๋ยวแมททีมล่างก่อน ไม้เยอะ ไม้มันเยอะ ใกล้หมดแล้วนั่นแหละใกล้หมดแล้ว
ออกใกล้หมดแล้วไม่
แล้ว
สี่สิบ
ตอนมันจะหมดแล้ว
<laughs> โอ้ยก็เป็นเหาะเนาะ เหาะ
มาไกลเลย แง่ไก่เราจะมาดู
ฟังดิ
ว่างมากเลยเราโอ้ย ว่างกันไป
ครับมันมันก็ตายธรรมดาละ
เอาเอา อะไร ไม่ตายเอา ขาดออกซิเจน มันมันร้อนเนาะ
อ๋อมันมาหันของขาดออกซิเจน
ปล่อยน้อยหลายมันนั่นใหญ่เจ้าตา
มันได้ถูกแล้ว
อ่าเอาตัวใหญ่เลย
แม่นดู
เอาเลยครับ
เราเนี่ย โอ้ ไม่จะหมดเลยมันต้องปล่อยชี้เอาไพ่เลยไปก็ดีเลย ชี้เอาชี้เอาเลยตัวเอง
พี่เราพี่เรา
เงินไรหนึ่งชี้ตัวลูกกันเลย
มันบ่ฝีมือตัวตา
เออ
มันต้อง
ต้องต้องสีเนาะ
ครับ
มันได้ไม่ได้สร้างความสุข หรือว่าความสุขว่าอะไร กูมาเนี่ยได้ไม่ได้สร้างความสุขเขานะ
ใส่ตัว
ได้อีกตัวหนึง
ไปอีกตัวหนึ่งสามสิบห้า
บ่อตัวนึงไตเลยไม่ให้แล้ว
เอาขึ้นครับ
ว่าสามห้าแล้วบัดสองโล สาม
สามหก
สามหกครึ่ง
อ่าสามหกเอา ไปเลยสามหก
ทั้งที่แข็งแท้
เป็นแนวเดียว
บ่แข็งดอก โอ้ ว่าแต่ไทบ้านเฮา เบิ่งซอยกัน <laughs>
แต่ละเม็ดไม่แต่ละเม็ดอ่ะ
ครับ
แต่ละเม็ดก็ลงเลย
แต่ละเม็ด
เออ
แต่ละเม็ดนี่ มันบ่มีแล้วมีก็สิลงอยู่แล้ว มันจะสนุกกินเบ็ดบ่
เออแต่ละเม็ดก็ต้องห่วง
มันจะสนุกตักเบ็ด
จะว่าอยู่เอาอยู่ว่าแต่ละตัวใหญ่อ่ะ นี่อยู่สาห้ากิโลเมตรเลย ตัวเดียวเออ
เจ้าเจ้าขายที่ไหน
เออ
ขาย
เราเรียกเบิ้งไว้ พวกกินมันนี่แหละ ตกเบียดก็อยู่เลยขาดพุดขาดพุดเลย
สามที่สี่ ตัวนึง
ใส่ใส่ ต้องใหญ่
ใหญ่ไม่มีใหญ่ไม่มี
สามหก
สามหก
โอ้
มื้อนี้นะตุ คือบ่สอดเนาะเพิ่นสิไปตีเบ็ด สีนวลต่อ
ยังไม่ยาวเลยย่านยาบาเนี่ย
ไปครับ สิไม่เฮ็ดให้บ้านเฮาดังละ
แม่นบ่
ครับเอาไอ้ เอา หลังใดคือฟูอ่างลาง
ไม่ เอาเอาคือว่าหมกสิแม่แต่นะ
แรงไร
เป็นยังไงครับ
โอ้น้อง
ของมัน
ตาดีนะ
ครับของมันตาได้
เย็นตาดีวะ
ผมเจียวปลาจีนมาลงคักๆอยู่ ปลาจีนน้อย
นี่แหละยกขึ้นตัวเมื่อวานนี้ไม่ได้จ้างไปตัวนึง
อ่า
ยกแล้วขึ้นตัว
สาม
ใส่
ออกมาใส่
ยกมายกมาดูแล้วเลย
เท่าไหร่
ไม่ได้อะไปเลย
ไปเลย
นี่เนี่ยไปเอาตัวนั้นไปนี่สามเจ็ดไปเลยนะ
สามเจ็ดนะปล่อยเลยใส่ไปใช้เมื่อวานตัวนึงที่ว่าโยน
อ่า สามเจ็ด
ใช้วานตัว ตัวว่าตัววาน
ปลามันจะ วังเงียงป่าเด้อ
ปลานี่ปลานี่จำปั๊บเลยนะ
ลงเงียงเลยเด้อ
อยู่น้ำเนี่ยเนาะแล่นต่ำด้วยปลาทอดไปเลย ไม่ใช่ไปนี่ทอดแค่นี้ละ
ตอนแรกเข่งก็ขึ้นลอยอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ไปกับพื้นแล้ว ไม่ไหว
โอ้ดีเว้ย โอ้ร่างสองตัวเลย
พวกมันยังดอก
โอ้เลยนะ
ว่านเก่งเดียวมันได้พักเด้
เอ้า เอ้ารถเฮาตันทางเพิ่นบ่ครับ
จะออกเหรอ ออกไหม
สี่สอง สี่สอง
ตัวตายไม่ไม่ตัวนี้เลย
เวียดวิ่งเลย
เออหมกแซ่บเลยเนี่ย หมกมันจุดๆหน่อยเนี่ยว่าสุดยอดเลย นั่นเป็นพวกรังน่ะนะ ไอ้กูว่าลงไปเอากูว่าน่ะ ตายแล้ว ตัวนึงพวกรังกว่าตายหมดแล้ว ปล่อยไหม ตัวนั้นตัวนั้นปล่อยตายแล้วแต่ว่ามันมันแรงแล้ว ปล่อยไป เจ้าปล่อยดักไว้หมดนะ
ไม่ใช่งานเลยนะ
ต่อเนื่องเลยไง
สามหก
ขึ้นมาไปต่อขึ้นมาไปต่อ
เอามาขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวนะ เห็นไหม เออ
มือเท่าที่ได้รถน้ำก็ลองไปถึงเลย แย่แย่เขาเป็นไปบ้านรถ มาเห็นปุ๋ย
เงียงกับมัน กับน้ำตาล มันถึงน้ำเย็นก็มันน่าจะซื่นเนี่ย
หนาว
ตลาดน้ำข้างล่างเมื่อวานลงไปจนหมด
น้ำน้ำมันเลิกไหล
น่าตกใจอ่ะ วันนี้เย็นๆ
มันพื้นที่หรอก เอาคือน้ำไหม มันก็แค่แค่น้ำเลิกปล่อย
เลยจับหูหนูปลา
สามเจ็ด
สามเจ็ดไป
เย็นบ่ ก็มา วัดกันเอาวัดมาที่พันกิโล พันกว่าที่วัดน่ะ
พันกว่าแน่ครับครับพันกว่าแน่ครับ
มื้อนี้พอพันบ่
พ่อครับต้องไกลตัวเพิ่นเอามาเพียอยู่
ได้อีก มื้อนี้ไว้บ่
บ่ครับบ่ เอาลงโอ้ยเงินแปดหมื่นกว่าแล้วสิเอาลงอีก ป่วยใจเท่าแล้ว
มัน มันมันบ่ได้เบิดพอแสนได้ล่ะ
เมียกับป๋าเท่าแล้วเฮ็ดจังได หาเมียผมป๋ามุเจ้าสิดูแลผมบ่ล่ะ หาให้ผมไหมวะ
จำจำโอ้โหกิน
<laughs> อ่า ผมมาอยู่พี่เด้หาให้ผมได้หนึ่งหาเมีย ป๋านี่
ไว้ไว้
ไปเลยปะ สามแปด
สามแปดหยวนหยวน ไหวบ่น้อ ตายแล้วคนหนุ่ม คนหนุ่มเอาเมียใหม่ <laughs> คนหนุ่มเอาเมียใหม่ <laughs> หาอ้วนแล้วมึงเพชร ลูกได้ไปอ้วน <laughs> อ่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออยู่ห้าร้อยกิโลหรอก
อ่า
ว้ายมันจะรถกันนะว่า ว่าเลยเยอะ
รู้รู้ใช่ไหม